มากันอีกครั้งนะครับกับสูตรของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคำนวณสูตร2ตัวบน ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนาของเรานะครับก่อนอื่นนะครับคำเตือนนะครับ คำเตือนคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น สำหรับวันนี้ เราก็จะมาคำนวณสูตร2ตัวบนให้ท่านได้รับชมกัน เราจะขอนำท่านย้อนขึ้นไป ในวันที่ 16 นะครับ 16 เมษายนนะครับเราจะคำนวณ ตั้งแต่วันที่ 16 ลงมาเลยนะครับว่าสูตรของเราเดินดีไหมนะครับ เราก็มาเริ่มคำนวณกันนะครับเราก็มาดูตัวนำของเรานะครับสูตรที่1ก็คือเลข2สำหรับสูตรที่2นะครับตัวนำของเราก็คือเลข3นี่นะครับมันจะเหมือนกันนะครับเนี่ยสูตรที่1ก็เลข2สูตรที่2ก็คือเลข3นี่นะครับจะเหมือนกันตลอดลงมานะครับ ถ้าหากว่ามี2ขีด3ขีดนะครับเราก็จะบวก3ครั้งถ้าหากว่ามี2ขีดเราก็จะบวก2ครั้งนะครับถ้ามีขีดเดียวเราก็จะบวก1ครั้งนะครับ เราก็มาเริ่มบวกกันเลยนะครับ เลข7นี่นะครับมี3ขีดเราก็ยกเลข7มาบวก3ครั้ง เลข9นี่นะครับมี2ขีดเราก็ยกเลข9มาบวก2ครั้งตัวนำของเราก็คือเลข2นะครับ เราก็มาบวกกันเลยนะครับ2บวก9บวก9บวก7บวก7บวก7เท่ากับ41นะครับ สูตรที่1เราก็ได้แล้วนะครับเลข1นะครับเราก็มาหาสูตรที่2กันต่อ สูตรที่2เรามาดูนะครับเลข1นี่มีขีดเดียวเลข0นี่มีขีดเดียว เลข9นี่มี3ขีดแล้วก็บวกเลข9นี่3ครั้งเลข8นี่มีขีดเดียวแล้วก็บวก1ครั้งนะครับ เราก็ยกมา8นะครับแล้วก็9 9 9 0 1นะครับตัวนำของเราสูตรที่2ก็คือเลข3เราก็มาบวกกันเลยนะครับ3บวก8บวก9บวก9บวก9บวก0บวก1เท่ากับ39นะครับ สรุปแล้วสูตรที่1เราได้เลข1สูตรที่2เราได้เลข9เราก็มาจับรวมกันเป็น19นะครับ19เราก็มาดูซิว่างวดประจำวันที่2พฤษภาคมนั้น หวยได้ออกอะไรนะครับ ในงวดนั้นก็ออก843019นะครับ19ของเราก็มานะครับตามที่ เราคำนวณกัน เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับ เราก็มาดูเลข6นี่มี3ขีดเราก็เอาเลข6มาบวก3ครั้ง เลข0นี่มี2ขีดเราก็เอาเลข0นี่มาบวก2ครั้ง ตัวนำของเราในสูตรที่ 1 ก็คือเลข 2 เราก็เอาเลข 2 นี่บวกเลยนะครับ2บวก0บวก0บวก6บวก6บวก6เท่ากับ20นะครับเราก็ได้แล้วสูตรที่ 1 คือเลข0นะครับเรามาหาสูตรที่ 2 กันนะครับ สูตรที่ 2 เรามาดูเลข5นะครับมีขีด1เลข1เลข0นี่มี3ขีดแล้วก็ยกมา3ครั้งเลข4นี่มี1ขีดแล้วก็ยกมา1ครั้งนะครับตัวนำของเราก็คือเลข3นะครับ เราก็มาบวกกันเลยนะครับ3บวก4บวก0บวก0บวก0บวก1บวก5เท่ากับ13นะครับเราก็ได้แล้วสูตรที่2คือเลข3สูตรที่1ได้เลข0สูตรที่2คือเลข3เราก็มาจับรวมกันเป็น03นะครับ ในครั้งนั้นหวยก็ออกงวดประจำวันที่16พฤษภา หวยก็ออก132903นะครับ03ของเราก็มานะครับตามที่เราคำนวณนะครับ เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับ เราก็มาดูเลข9นี่มี3ขีดเราก็ยกเลข9มา3ครั้งเลข9ตัวนี้ก็มี2ครั้ง2ขีดเราก็ยกมา2ครั้ง เราก็เอาตัวนำของเราคือเลข2เนี่ยนะครับมาบวกนำนะครับสูตรที่1เราก็มาบวกกันเลยนะครับ2บวก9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 นะครับเท่ากับ47เราก็ได้แล้วนะครับสูตรที่1คือเลข7นะครับเราก็มาหาสูตรที่2การสูตรที่2เรามาดูนะครับ เลข9มี1ขีดเลข0มี1ขีดเลข9นี่มี3ขีดเลข3นี่มี1ขีดแล้วก็ยกมาบวกนะครับเลข9นี่มี3ขีดเราก็ยกมาบวก3ครั้ง ตัวนำของเราคือเลข3นะครับเราก็มาบวกกันเลยนะครับ3บวก3บวก9บวก9บวก9บวก0บวก9เท่ากับ42นะครับ เราก็ได้เลยนะครับสูตรที่2สูตรที่1เราได้เลข7สูตรที่2เราได้เลข2นะครับก็เป็น72นะครับ เราก็มาดูซิว่าในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับจะมีไหมนะครับ รางวัลที่1ก็ออกในงวดประจำวันที่1มิถุนาก็ออก125272นะครับ72ของเราก็มีนะครับตามที่เราคำนวณมานี้นะครับ เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับ ว่าวันที่16มิถุนายนนั้นจะได้เลขอะไรนะครับเราก็มาดูเลข0นี่นะครับมี3ขีดเราก็ยกมาบวก3ครั้ง เลข2เนี่ยนะครับมี2ขีดเราก็ยกมาบวก2ครั้ง หลังจากนั้นตัวนำของเรานะครับในสูตรที่1นี่ก็มีเลข2นะครับเราก็มาบวกกันเลยนะครับ2บวก2บวก2บวก0บวก0บวก0ได้กับ6นะครับ สูตรที่1เราก็ได้แล้วนะครับคือเลข6นะครับ เรามาหาสูตรที่2สูตรที่2เลข9นี่มีขีดเดียวเราก็ยกเลข9มา เลข7นี่มีขีดเดียวเราก็ยกมาเลข2นี่มี2ขีดเราก็ยกมา2ครั้งและเลข2นี่มีขีดเดียวเราก็ยกมา1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเอาตัวนำนะครับสูตรที่2ก็คือเลข3นะครับมาบวกเรามาบวกกันเลยนะครับ3บวก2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 บวก7บวก9นะครับเท่ากับ27นะครับ27เราก็มาจับรวมกันนะครับ สูตรที่1เราได้6สูตรที่2เราได้7นะครับก็เป็น6 7นะครับ เราก็มารอลุ้นกันสิว่า ในวันที่16นะครับ16มิถุนา จะมีมาใหม่นะครับ6 7นะครับ2ตัวบนนะครับ ก็ฝากให้ท่านได้พิจารณากันดูนะครับ ถ้าหากว่าท่านพอใจในคลิปนี้ก็ช่วยกรุณากดติดตามไว้นะครับผมมีคลิปใหม่ๆก็จะมาลงให้ท่านได้รับชมกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนครับ